อีโคคาร์ราคาประหยัดกับสีสันที่สดใส น่าใช้ยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมดอีกแล้วนะคะ กับ Eco Car สีสันสดใสคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมดจะนำเสนอสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS 1.2e โมเดลปี 2014 กันคันนี้กับราคาที่ประหยัดประหยัดเหมาะกับยุคแบบนี้เลยนะคะแจ้งราคากันไปก่อนเลยละกันกับราคาเพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 บาทนะคะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สามารถโทรเข้ามาสอบถามมดได้นะ ที่เบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นะคะ 083-100-6161 นะคะ ที่สำคัญนะคะ ของ Toyota เรานี้นะสำหรับ Eco Car เขาให้มา 4 สูบนะคะ ไม่ใช่ 3 สูบเหมือนกับแบรนด์ข้างบ้านนะคะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะส่วนมากแล้วเท่าที่เราทราบกันจะเป็น 3 สูบเนาะแต่สำหรับ Toyota ของเราจะเป็น 4 สูบนะคะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะและก็การขับขี่จะนุ่มนวลมากกว่านะคะ ในส่วนของช่วงล่างเนาะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะ ว่าในส่วนของตัว E นะคะ Toyota เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะเขาก็ให้แม็กมาเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมมีแม็กสวยๆมาให้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบความเป็นอะไรที่เป็นเดิมๆเนาะจริงๆมันก็มีแม็กมาให้นะน้องนุ้ยในส่วนของ และที่สำคัญสำหรับคันนี้นะมาดูที่ไมค์กัน รถจะเข้าในปีที่ 9 ใช่ไหมน้องนุ้ยโมเดล 2014 ไมล์เพียง 100,000 นะคะ 1,605 กิโลเท่านั้น ถือว่าเป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ใช้งานน้อยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เฉลี่ยแล้วตกปีละหมื่นเองมั้งเนาะถ้าจะเข้าปีที่ 9 ใช่ไหม สำหรับคันนี้ 11,000 กิโลประมาณนี้นะคะ ภายในของ Yaris เขาก็จะมีเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะตัดด้วยด้ายสีส้มนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นริ้วประมาณนี้เพราะว่าโมเดลนี้เนาะจะเป็น สไตล์เดียวกันแบบนี้หมดเลยนะสำหรับฟิล์มนะแล้วก็ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ Toyota ชัวร์หรือ Toyota โชคดียูสคาของเรานะคะ ในส่วนของการที่จะทำการส่งมอบรถนะคะ ในทุกรายการหลาย ๆ อย่างเราจะดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นยางนะคะ ยางใหม่สีเส้นให้เลย แล้วก็ฟิล์ม ถ้าไม่ดีเราจะเปลี่ยนออกให้หมดนะคะแม้กระทั่งรวมถึงของเหลวนะคะ ทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นนำรถไปใช้สบายใจได้เลยนะคะ ว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับที่นี่นะคะ การันตีให้นะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกัน ในส่วนของ Yaris เนาะถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะคะ เป็นตัว E นะแล้วก็เป็น Yaris ไว้ให้ตรงนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีสัญญาณกะระยะถอยจอดให้ด้วย 2 จุดนะคะ ตัวนี้เขาเรียกสไตล์เขาเรียกว่าแฮชแบ็กเนาะก็คือ 5 ประตูนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการจอดหรือการอะไรก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันท้ายสั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบซีดานนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่ในรุ่นนี้ก็ยังเป็นแบบนี้มาให้อยู่นะคะ ก็คือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบบล็อกเนาะเพื่อที่จะสูบไปที่ร้านยางเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงมียางอะไหล่ให้อยู่นะคะมาเรามาดูประวัติ ของเจ้าของรถกันสักนิดนึงเพราะส่วนมากแล้วในส่วนของรถมือสองทุกคนจะต้องถามว่ารถคันนี้มาจากไหนรถเป็นรถของใครอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมดดูหน้าเล่มให้สักนิดนึงคันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เป็นรถอุบลของเรานั่นเองนะคะก็คือลูกค้านะผู้ครอบครองพันตำรวจโทแสดงว่าเป็นรถตำรวจแน่นอนนะไม่มีผิดแน่นอนนะคะอยู่แถวไร่น้อยของเรานี่เองนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลยนะสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS 1.2e โมเดลปี 2014 คันนี้นะคะรุ่นปีคศ 2014 จดทะเบียน 28 ตุลา 2558 นะคะก็คือตามนี้เลยนะสำหรับคันนี้ภายในก็จะประมาณนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอีโคคาร์ราคา safe ราคาประหยัดนะคะแล้วก็ชอบสีสันที่มันสดใสเนาะในสไตล์ของรถเก๋งเล็กนะคะหรืออีโคคาร์ในแนวของความประหยัดแนะนำสำหรับคันนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS 1.2e โมเดลปี 2014 คันนี้กับราคา 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะจริงๆแล้วนะคะ ขอย้ำกันอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามว่าที่มีการโฆษณาว่ามีเงินทำทุนคืนทุนให้มีจริงหรือเปล่าบอกและก็การันตีให้นะคะว่ามีจริงสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีเคยมีการผ่อนที่ผ่านมาและประวัติดีนะคะเอาเครดิตตรงนั้นมาแลก รถไป1คันแล้วก็ ถือเงินกลับบ้านไปทำทุนได้อีกนะคะแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าลูกค้าบอกว่าลงโฆษณาไปแล้วทำไมมันทำไม่ได้มาถึงเราการันตีเราบอกแล้วแล้วก็เราก็แจ้งแล้วนะคะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีประวัติเครดิตอาจจะจัดได้เฉพาะในยอดจัดที่เราให้นะคะหรือแม้กระทั่งมีประวัติเครดิตล่าช้าตัวนั้นไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะในการที่จะนำเงินคืนทุนได้รถไป1คันได้เงินกลับไปอีกนะคะจำนวนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าแต่ละคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะมดขอฝากเจ้า Yaris คันนี้ไว้ด้วยนะคะกับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาประหยัดประหยัดเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้าว่ามดจะมานำเสนอในส่วนของคันไหนให้ชมสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ